เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่สถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนจินดาสินธวานนท์ ตำบลหนองใหญ่ อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสอง บริหารงานโดย นายทักษิณเชื้อสูง ผู้อำนวยการโรงเรียนจินดาสินธวานนท์ จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบแปด คน จำนวนนักเรียน สองร้อยเก้าสิบแปด คน เอกลักษณ์ของโรงเรียน คือ ไหว้สวย อัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ สถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนจินดาสินธวานนท์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักคิดและหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิต โดยยึดหลักพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี บนพื้นฐานจิตใจที่มีคุณธรรม และใช้ความรู้อย่างรอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง เพื่อให้ชีวิตสมดุลและพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมที่ทุกคน ทุกองค์กร ทุกชุมชน ทุกประเทศ สามารถนำไปใช้ทุกกิจกรรม ทุกสาขาอาชีพ และทุกระดับ เพื่อเกิดการพัฒนาที่สมดุล มั่นคง และยั่งยืน จนโรงเรียนจินดาสินธวานนท์ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ การดำเนินการในด้านต่างๆ เพื่อรองรับการเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา การบริหารจัดการโรงเรียนได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการเป็นนโยบายของสถานศึกษา โดยให้บุคลากรและผู้ที่เกี่ยวข้องของสถานศึกษามีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายของสถานศึกษา การแต่งตั้งผู้รับผิดชอบที่เหมาะสม มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และมีกิจกรรมควบคุมทุกกลุ่มงานอย่างเหมาะสมกับสภาพบริบทของโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนได้มีการประชุมชี้แจงเพื่อนำนโยบายสู่การปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติงานประจำปีให้แก่ครูและบุคลากรรับทราบให้ควบคุมทั้งสี่กลุ่มงาน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนจินดาสินธวานนท์เป็นสถานศึกษาสร้างคนดี มีความรู้ คู่เทคโนโลยี มีทักษะอาชีพ และมีวิถีพอเพียง ข้อมูลด้านบุคลากร การพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนจินดาสินธวานนท์ได้มีการบริหารจัดการต่างๆ ดังนี้ ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง ได้รับการพัฒนาอย่างหลากหลายและต่อเนื่อง และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนในโรงเรียน และบูรณาการไปสู่แผนปฏิบัติงานประจำปี มีการจัดกิจกรรมครอบคลุมทุกกลุ่มงานอย่างเหมาะสมกับสภาพความเป็นจริงของโรงเรียน โดยสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความตระหนักถึงการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ครูและบุคลากรทางการศึกษานำมาประยุกต์ใช้ในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและการดำเนินชีวิต ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนเข้าร่วมการประชุมสัมมนา ศึกษาดูงาน เพื่อส่งเสริมการประยุกต์ใช้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการปฏิบัติหน้าที่ ดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม ทำให้ครูสามารถทำหลักสูตรที่มีหน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครบทุกชั้น และเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆ ครูในโรงเรียนทุกคนเป็นแกนนำพร้อมที่จะถ่ายทอดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักเรียน ชุมชน และสถานศึกษา หรือหน่วยงานอื่นได้ ด้านนักเรียน นักเรียนร้อยละ สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด เป็นแกนนำที่มีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง โดยได้รับความรู้จากคณะครู ศึกษานิเทศก์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสอง คณะครูที่เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และนักเรียนแกนนำเกิดการเรียนรู้และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจนเห็นผล ล้วนประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวัน โดยมีคุณธรรม มีความสามัคคีในหมู่คณะ ความซื่อสัตย์ และการมีวินัยในตนเอง มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์และเห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อม โดยได้ดำเนินกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากรุ่นสู่รุ่น จากโรงเรียนสู่โรงเรียน จากโรงเรียนสู่ชุมชน โรงเรียนได้มีการขยายผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้เกิดความร่วมมือของหน่วยงานในการเผยแพร่ เกิดการประสานความร่วมมือในการสร้างความพอเพียงในชุมชน จัดนิทรรศการการเปิดบ้านพอเพียงในสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจให้กับชุมชน โดยเริ่มสร้างความเข้าใจกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้คณะกรรมการสถานศึกษารับทราบ การขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา โดยโรงเรียนจัดประชุมอย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง เพื่อให้คณะกรรมการสถานศึกษารับทราบ และมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนจินดาสินธวานนท์ มีพื้นที่ หกสิบ ไร่ สามงาน ยี่สิบแปด ตารางวา มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังนี้ หนึ่ง มีผู้รับผิดชอบการใช้ ปรับปรุง ดูแลรักษาอาคารสถานที่ และจัดการสภาพแวดล้อมสำหรับการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สะอาด ปลอดภัย และตอบสนองต่อการเรียนรู้สูงสุด จัดป้ายนิเทศ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน จัดกิจกรรมแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีและระบบเครือข่าย สอง มีโครงการพัฒนาอาคารสถานที่และภูมิทัศน์ โครงการพัฒนาทักษะในการแสวงหาความรู้ โดยแต่งตั้งผู้รับผิดชอบดำเนินงานตามโครงการ สาม มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนดังนี้ แผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ ฐานเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน เพื่ออำนวยความสะดวกในการศึกษาของโรงเรียนหน่วยงานต่างๆ สี่ ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม อาคารสถานที่ เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีแหล่งเรียนรู้ ฐานเรียนรู้ เช่น ฐานการเรียนรู้เกษตรผสมผสานตามรอยพ่อพอเพียง ฐานการเรียนรู้ยุวเกษตรพอเพียงตามรอยพ่อหลวง ฐานการเรียนรู้สหกรณ์ร้านค้าพอเพียง ฐานการเรียนรู้ทอเสื่อพอเพียง สืบสานภูมิปัญญา ฐานการเรียนรู้สุขภาพดีด้วยกีฬา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และฐานการเรียนรู้อนุบาล สืบสานคุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก หนึ่ง ความสัมพันธ์กับโรงเรียนอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีประสบการณ์รับรอง โรงเรียนอื่นมาศึกษาดูงาน โดยมีการศึกษาทบทวน และพัฒนาการในการดำเนินงานสถานศึกษาพอเพียงอย่างต่อเนื่อง โดยจัดให้มีศูนย์การเรียนรู้เป็นเอกเทศ จัดวิทยากรจากครูแกนนำ และนักเรียนแกนนำในการถ่ายทอดความรู้ สอง ความสัมพันธ์หน่วยงานที่สังกัด และหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน โรงเรียนมีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆ ในการจัดแสดงผลงาน เช่น สภาพัฒนาการศึกษากาฬสินธุ์ มูลนิธิแอคชั่นเอดไทยแลนด์ สำนักงานเกษตรอำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดกาฬสินธุ์ และผสมผสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้การสนับสนุนให้มีการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการขยายผลการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่หน่วยงานภายนอก จนมีผลงานรางวัลแห่งความสำเร็จที่สำคัญ ดังนี้ หนึ่ง ได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สถานศึกษาพอเพียง สอง ได้รับโล่รางวัล การประเมินประสิทธิผลของสถานศึกษาตามนโยบายและจุดเน้น โดยใช้ ที แอท ห้า คิว โมเดล สาม ได้รับโล่รางวัล การบริหารจัดการเครือข่ายดีเด่น ด้านคุณภาพการศึกษาที่เชื่อมโยงกับสุขภาวะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบส อง สี่ ได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเขตตรวจราชการที่ สิบสอง ห้า ได้รับรางวัลสถานศึกษาศีลห้า จากจังหวัดกาฬสินธุ์ หก ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบ สี่ จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และระดับปฐมวัย เจ็ด ผ่านการประเมินรอบที่ สาม บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลครูที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรม เรื่องจิตอาสาช่วยเหลือสังคม จาก สพฐ เก้า ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศที่หนึ่ง ครูที่ปรึกษาสมาชิก กลุ่มยุวเกษตร จากจังหวัดกาฬสินธุ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลที่หนึ่ง ประเภทบุคคลทางการเกษตรดีเด่น สาขาสมาชิกกลุ่มยุวเกษตร จากจังหวัดกาฬสินธุ์ การทำงานจะสำเร็จได้ ต้องยึดหลักทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า ว่าจะทำไรต้องมีความเพียร ประหยัด เรียบง่าย และได้ประโยชน์สูงสุด ขาดทุนคือกำไร พออยู่ พอกิน มีความซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างยั่งยืน โรงเรียนจินดาสินธวานนท์ ขอขอบคุณค่ะ